สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฟังนิทานกันอีกสักเรื่องนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบฟังนิทานเนาะ <laughs> ฟังแล้วก็จะได้จำได้ดี มาฟังเสียงจากเจ้าของภาษากันก่อนเลยนะคะ
ワニのお礼。ワニの喉に骨が刺さってしまいました。ワニは痛くてたまりません。骨を抜いてくれるものを探して、ほうぼう歩いていました。その時、目の前にサギが飛んできました。サギの細いくちばしなら、骨が取れるかもしれません。ワニは早速、サギに言いました。お礼をするから、骨を抜いてくれないか？サギは快く引き受けました。いいですよ。そしてワニの大きく開いた口の中に首を突っ込んで、喉に刺さった骨を抜いてやりました。ワニさん、骨を抜きましたよ。あなたの言っていたお礼をくださいな。するとワニは鋭い歯をカチカチと鳴らして、せせら笑いました。おやおや、お前さんが私の口から無事に首が出せただけで十分じゃないか。その上、お礼をよこせというのかい？
それを聞いたサギは、慌てて逃げ出しましたとさ。
เป็นไงคะ ยาวเลยเนาะ <laughs> อ่า มาเริ่มดูกันเลย อันแรก
ワニの喉に骨が刺さってしまいました。
แปลว่า มีกระดูกติดคอเจ้าจระเข้อยู่ มันรู้สึกทรมานมาก วานี้นี่ก็จระเข้เนาะ ส่วนคำว่าโนโดะแปลว่า คอ คอ ส่วนคำว่า โฮเนะเนี่ยก็แปลว่ากระดูก นี่คะจะไฮไลท์สีไว้นะ โฮเดโฮเนะแปลว่ากระดูก ซาซาเตะชิไมมาชิตะ มันรู้สึกทรมานมาก ซาซาเตะนี่แปลว่าทรมาน
ワニは痛くてたまりません。
เจ้าจระเข้รู้สึกเจ็บปวดจนทนไม่ไหว ตัวนี้ก็มาจากอีใต้เนาะ ตัดอีตรงข้างหลัง เปลี่ยนเป็นคุ ส่วนคำว่าทามาริมาเซนนี่แปลว่า ไม่ไหว ถ้าแปลจาก dictionary คือมันจะตายละ
骨を抜いてくれるものを探して、方々歩いていました。
แปลว่ามันพยายามเดินหาใครสักคนมาช่วยเอากระดูกออกไป คำว่า นุยเตนี่คือเอาออกเนาะ ส่วนคำว่าซากาชิเตนี่ก็แปลว่า หา เดินหา โฮโบนี่ก็คือใครสักคน หมายถึงคน อารุอิเตะก็เดิน
その時、目の前にサギが飛んできました。
ในตอนนั้นเองมันก็เห็นเจ้านกกระสากำลังบินผ่านหน้ามันไป โทคินี่คือแปลว่า ตอนเนาะ ซากินี่ก็แปลว่านกกระสา โทนตัวนี้ก็แปลว่าบิน คำว่าเมะเนี่ย ก็ตาเนาะ เมโนะมะอิก็คือข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าตา
サギの細いくちばしなら、骨が取れるかもしれません。
ด้วยจะงอยปากที่เรียวแหลมของเจ้านกกระสานั่น อาจช่วยเอากระดูกที่ติดคอออกมาได้ คำว่า โฮโซยนี่ก็แปลว่า เรียวแหลม นะคะ คุชิบาชินี่ก็คือเป็นปากอะปาก ปาก เขาเรียกอะไร เป็นกระดูกปากอะ นาระนั่นคือแพทเทิร์นเนาะ ด้วย เพราะว่า หรืออะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วคำว่า โทเรรุก็คือ เอาออก โทเรรุก็คือ เอาเนาะ ส่วน verb ดิตามด้วย คาโมชิเรมาเซนนี้แปลว่า อาจจะ เนี่ย
ワニはさっそくサギに言いました。
เจ้าจระเข้จึงร้องเรียกเจ้านกกระสาในทันที ตัวนี้ เร็วทั้งคู่เลยนะ ฮายาคุกับฮายาคุ เร็วเร็วทั้งคู่เลย
お礼をするから、骨を抜いてくれないか？
เจ้าช่วยเอากระดูกที่ติดคอข้าออกหน่อยได้ไหม แล้วข้าจะให้รางวัลเจ้า โอเรนี่ก็แปลว่ารางวัลหรือการขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย คำว่าโฮเนะนี่ก็กระดูกเนาะ มุยนี่ก็เอาออก ดูบ่อยๆก็จะได้จับได้นะคะ
サギは快く引き受けました。
เจ้านกกระสาจึงตอบรับคำขอร้องของเจ้าจระเข้ด้วยความเต็มใจ คำว่าโคโคโรโยเนี่ยแปลว่าเต็มใจ เหมือนคำว่าฮิคิอุเคมาชิตะนี่คือตอบรับ
いいですよ。
いいですよก็ง่ายๆเนาะ ได้สิ
そしてワニの大きく開いた口の中に首を突っ込んで、
จากนั้นเจ้านกกระสาจึงได้แทงปากเข้าไปในคอที่เปิดกว้างของเจ้าจระเข้ โซชิเตะนี่คือจากนั้นเนาะ โอกินี่ก็กว้าง คำว่า ฮิราอิตะนี่คือเปิด เปิดปากกว้าง คุบิก็คอ ซึโคนเดะนี่ก็คือแทงปากเข้าไป มุดเข้าไปอะไรเงี้ย
喉に刺さった骨を抜いてやりました。
แล้วมันจึงค่อยๆดึงกระดูกที่ติดคอเจ้าจระเข้ออกมา โนโดะก็คอเนาะ ซาซาเตะก็ติด โฮเนะก็กระดูก โนอิก็ดึง
ワニさん、骨を抜きましたよ。あなたの言っていたお礼をくださいな。
ท่านจระเข้ ข้าเอากระดูกที่ติดคอเจ้าออกมาแล้ว จงให้ของรางวัลกับข้าตามที่เจ้าบอกไว้ด้วยนะ โอเรนี่เนาะ ของรางวัล
するとワニは鋭い歯をカチカチと鳴らして、せせら笑いました。
ทันใดนั้นเอง เจ้าจระเข้จึงได้ขบฟันอันคมของมันพร้อมกับเปล่งเสียงหัวเราะแล้วพูดว่า สุรุโตะก็ทันใดนั้นเนาะ ส่วนคำว่า สุรุโดอินี่แปลว่า คม ฮะ นี่ก็แปลว่า ฟัน คัชิคัชินี่คือเสียงแบบเสียงแบบเป็นจังหวะ เหมือนเวลากรรไกรตัดฉึบฉึบเนี่ย ส่วนอันนี้ก็คงเสียงเวลากัดฟันกรึบกรึบเลยมั้ง อืมนาราชิเตะก็คือ อันนี้เป็นแพทเทิร์นยาวๆเลยนะ นาราชิเตะก็คือส่งเสียงหัวเราะออกมา
おやおや、お前さんが私の口から無事に首が出せただけで十分じゃないか。
อะไรกัน การที่ข้าปล่อยให้เจ้าหัวเข้าไปในปากของข้าแล้วได้ออกมาอย่างปลอดภัย นั่นยังไม่ทำให้เจ้าเป็นสุขใจหรอกหรือ โอยะโอยะก็คืออะไรกัน เป็นเหมือนคำแบบ คำอุทานนี่นะ โอไมซังคือเจ้า คำว่า บุจินี่ก็แปลว่าปลอดภัยเนาะ ดาเคนี่แปลว่าเพียง เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนคำว่าจุปุนนี่แปลว่าพอใจ
お礼をよこせというのかい？
นั่นแหละเป็นของรางวัลที่ข้ามอบให้กับเจ้า โยโคเซะก็คือมอบให้
それを聞いたサギは、慌てて逃げ出しましたとさ。
เมื่อได้ยินดังนั้นแล้ว เจ้านกกระสาจึงรีบบินหนีไปในทันที โซเรโอก็คือหลังจากนั้น อะไรอย่างนี้นะ คี คีตะก็คือได้ยินเนาะ หลังจากได้ยิน คำว่า อาวาเตเตะ นี่ก็แปลว่า รีบ hurry ส่วนคำว่า นิเกะดาชิ นี่ก็คือ หนีไป ส่วนคำว่า โทสะ นี่คือเหมือนเป็นคำที่เขาใช้พูดกับนิทานอะจบละ แล้วก็คำว่า โอชิไม แปลว่า จบบริบูรณ์ โอเคนะคะ สำหรับนิทานเรื่องรางวัลของจระเข้ก็จบกันเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ตอนต่อไป ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。